พลังแห่งความสุขเนี่ยให้เริ่มจากตัวเราก่อนเนอะให้เราส่งพลังความสุขออกไป โดยที่ส่งจากแววตานะคะ ให้แววตาเนี่ยให้ส่งยิ้มยิ้มอย่างเป็นประกายนะคะ ว่ายิ้มจากข้างในจริงๆนะให้เรามีความสุขจริงๆ แม้กระทั่งบางคนที่มีความทุกข์นะคะ เราก็ให้อยู่กับปัจจุบันเนาะอย่าเก็บความทุกข์นั้นไว้นะหมายถึงอะไรคะ ทุกคน ย่อมมีเรื่องที่ทุกข์สุขปนกันไปเนอะแต่ถ้า ถ้าเราเดินทางสายกลางเนอะเขาบอกว่าให้เราเนี่ยอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดนะ อยู่กับปัจจุบันยังไงล่ะ ทุกวินาทีที่ผ่านไปแล้วเนี่ยมันก็คืออดีตไปแล้ว แต่ปัจจุบันเนี่ยถ้าเราทำสิ่งที่ ดีอนาคตก็จะดีตามเนอะแต่ถ้าเรามองย้อนไปถึงอดีตแล้วเนี่ยเราก็จะหมกมุ่นกับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว อดีตเราแก้ไขไม่ได้นะคะ แต่เราทำให้ดีขึ้นได้ โดยยังไงล่ะ เรานึกถึงความสุขกับปัจจุบัน และอดีตก็คือเป็นเรื่องประสบการณ์ ถ้านึกถึง เพลงเพลงนึงเนอะเคยได้ยินไหมที่เราเพลงที่นานแล้วล่ะหรือคติอะไรก็ตามนะ เราคิดตามนะ ถ้าเรา กำก้อนหินสมมติว่าตุ๊กตาตัวนี้นะคะ เป็นก้อนหิน เราแบมือออกใช่ไหมคะเรากำเอาไว้ ถ้าเป็นก้อนหินนะนี่เป็นตุ๊กตาก็จะนิ่มแต่ถ้าเป็นก้อนหินเนี่ย เรายิ่งกำก็ยิ่งเจ็บก็ยิ่งหนักถูกต้องไหมคะก้อนหินที่อยู่ในมือเนี่ย ทำไมต้องมานั่งกำไว้ล่ะ ยิ่งกำ เขามีความขรุขระ อาจจะบาดเราได้เนาะเรายิ่งกำเรายิ่งเจ็บ แต่ถ้าเราลองค่อยๆผ่อนคลายค่อยๆปล่อยออกไปนะคะค่อยๆแบมือ แล้วก็ปล่อยทิ้งลงไปเห็นไหมคะ เบาไหมคะรู้สึกเบาสบายแต่ถ้าเราไปหยิบมาอีก ไปหยิบก้อนหินขึ้นมาอีกขึ้นมากำอีกเมื่อใดก็ตามก็เหมือนเราหยิบความทุกข์เข้ามาในตัวเราเองแหละ ความสุขเราที่มีขึ้นน่ะ มันก็จะหายไปเพราะอะไรคะเรามัวแต่เอาเรื่องที่เป็นทุกข์อะเข้ามาไว้ในใจเราดังนั้นเราต้องจับปล่อยวางนะคะปล่อยวางเงี้ยอ่ะสมมติว่าตุ๊กตาตัวนี้เป็นก้อนหินหรือเป็นความทุกข์นะคะเราก็ค่อยๆคลายออกไปคลายออกไปแล้วก็ปล่อยมันออกไปนะคะเห็นไหมคะ มือเราก็เริ่มเบาสบายละอ่ะอันนี้ ถ้านึกถึงว่า นึกถึงตามเนาะ ก้อนหินน่ะ ก็วางเขาไว้ตรงหัวเข่าเฉยๆเนาะแต่เราเอามากำไว้กับมือเราเอง ไม่มีใครทำอะไรเราได้นะนอกจากตัวเราเองไม่ว่าใครที่ทำให้เราเกิดความทุกข์ก็ตาม ถ้าเราไม่ใส่ใจ คนคนนั้นก็ทำอะไรเราไม่ได้แต่ถ้าเรายังใส่ใจนะก็เหมือนเรา นึกภาพตามแต่เมื่อกี้นะคะหยิบก้อนหินขึ้นมาไว้ในมือแล้วก็กำมันเอาไว้ ยิ่งกำมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเจ็บมากเท่านั้น แล้วมันก็จะหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะอะไรคะ ก้อนหินเท่าเดิมค่ะ แต่มือเราอะ ยิ่งกำแน่นเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเจ็บยิ่งปวดมากเท่านั้น ดังนั้นก้อนหินที่มีน้ำหนักเท่าเดิม แต่ทำไมเราถึงได้หนักขึ้น เจ็บขึ้น ปวดมากขึ้น ก็เพราะว่าเราได้รับบาดเจ็บ จากมือที่เรากำก้อนหินเอาไว้แล้วเราไม่ยอมปล่อยนั่นเองนะคะ ดังนั้นความสุข หาได้จากตัวเรานะ ได้จากภายในตัวเราเองนั่นเอง คือสร้างความสุขกับตัวเองคือ พยายามคิดถึงปัจจุบันนะคะ ทำปัจจุบันที่ดีที่สุด อนาคตก็จะดีตามเอง อดีตเป็นเรื่องของประสบการณ์เนาะ เราสามารถที่ จะปรับปรุงพัฒนาให้ดีขึ้นได้ แต่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ ดังนั้นก็อย่าไปยึด มั่นอะไรกับอดีตนะคะ ให้อยู่กับปัจจุบันมากที่สุดนะคะ อันนี้คือความสุขข้อที่สองนะคะ ก็คือเริ่มจากตัวเราเองนะคะ ลองยิ้มจากแววตาให้สดใสที่เป็นประกายดูนะ แล้วก็ปล่อยวางเรื่องต่างๆออกไป หาความสุขให้กับตัวเองนะคะ อยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดค่ะ